อร่อยเลยยังไม่อดนมอีก นะเอออดนมยังอ๋อยังเอออืม เออลูกยังไม่อดนมอีกเหรอแล้วอีกสามตัวไปไหนอะหึ อีกสามตัวไปไหนอร่อยเลยยังไม่อดนมอีก นะเอออดนมยังอ๋อยังเอออืม เออลูกยังไม่อดนมอีกเหรอแล้วอีกสามตัวไปไหนอะหึ อีกสามตัวไปไหนอีกสามตัวไปไหนอ้าวไม่รู้สิไปไหนอะ ตัวเดียวแล้วใช่ไหมอีกสามตัวไม่อยู่ ห่วงแม่ห่วงแม่ไม่ให้ยุ่งโอ้แม่กลัวลูกหาย อ๋อแม่ห่วงลูกเนอะโอ้แม่คิดถึงลูกแม่หอมลูกใหญ่เลย โอ้ลูกสองตัวอยู่ตรงนี้เอง เออแล้วสีดำอีกสองตัวไปไหนวะโอ้ แม่คิดถึงลูกนะโอ้ลูกอย่าไปไหนนะ อ่ะอยู่นี่เองเจอแล้ว เจอแล้วแอบอยู่ข้างหลัง อีกตัวออกมาแล้วนู่นน่ะน่ะ อ่ะครบแล้วสี่ตัวเนี่ยนมแม่แน่กว่านมโค โอ้ยเลี้ยงลูกจนน่ารักอย่างนี้ นะ น่าจะซุกซนแข็งแรงนะ โอ้แม่คอยดูแลปัดป้องนะโอ้ตัวนี้ก็ยังซนอยู่นะไม่ยอมมากินนมนะ
วันเด็กเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด จัด ในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม วันเด็กจันทร์แรกตุลา ทุกคนเริงร่า ยิ้มแย้มแจ่มใส รื่นเริงรำร้องกันไป ต่างก็ล้วนดีใจ ในวันของเด็ก มาเถิดมาร่วมเชิดชู หญิงชายรำคู่ ทั้งใหญ่และเล็ก ชาติไทยอาศัยเด็กเด็กที่จะสรรจะเสกชาติไทยยิ่งใหญ่ คำขวัญวันเด็กมีครั้งแรก ในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี คือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กล่าวว่า จงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ต่อผู้อื่นและส่วนรวม
เด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์
สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับงานอะไรชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้ว่าบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กพาชาติไทยเจริญ